สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามา ชมสวนนะครับ ชมสวน บักฮุ่งนะครับสำหรับโซนแผนกบักฮุ่งนะครับ โซนบักฮุ่งเนาะ ครับ มีต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอั่นเพลี้ยลง สิตายแล้วครับ <laughs> บ่ค่อยมีเวลาได้มาดูแลนะครับ อ่ะ ก็มาเบิ่งซุมมันงามก็แล้วกันนะครับ ก็ปลูกไว้สองสามต้นนะครับ บางต้นก็เหลือสอง บางต้นก็เหลือสามนะครับ เพื่อที่คัดเพศนะครับ เพื่อที่คัดเพศเอา ต้นที่สมบูรณ์เพศไว้นะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้พอคัดเนาะ มันใหญ่จักหน่อยนะครับ อ่า ระหว่าง ระหว่างก่อนสิกินบักฮุ่งนะครับ ระหว่าง ช่องของบักฮุ่งนะครับ ประมาณสองเมตรก็สิมีบักเขือเทศนะครับ ลงบักเขือเทศไว้นะครับ เขือเทศอันเป็นบักเขือเทศอัน อิหยังก็คิเขากินกับตำบักหุ่งไหม นะครับ นี่ หน่วยงามงามนะครับ ก็ พอได้ลดต้นทุนเกี่ยวกับ ซื้อบักเขือเทศมาตำบักหุ่งนะครับ เพราะว่ากินตำบักหุ่งวันซุมื้อเอาโลดนะครับ ครับ กระดกอยู่ครับ เป็นพวงเป็นพวงอยู่เนี่ย เดี๋ยวเห็นอยู่เนาะ ไปเก็บมา เก็บมาได้สองสามหน่วยนะครับ นี่ก็ ประหยัดไปอีกโคกหนึ่งนะครับ นี่ บ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังนะครับ ก็มีหน่วย หน่วยเน่าเนี่ยก็มีนะครับ หนอนเจาะ แมงเจาะ ครับ ก่อนสิกินบักฮุ่งไปกินมะเขือเทศนะครับ นี่มาอัปเดต เกี่ยวกับสวนบักฮุ่งนะครับ สวนบักฮุ่งก็มีเกิดแหน่ตายแหน่นะครับ บางหลุมก็ตาย บางหลุมก็ยังนะครับ ก็เพราะว่ามันแดดมันร้อนแรงนะครับ แถวบ้านเรา นะครับ แห้งก็แห้งคักจนได้เอาฟางมาคลุมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดบักแตง บักแตงบ่ได้ใส่ค้างนะครับ มีเวลาได้เฮ็ดนะครับ หญ้าก็เต็มอยู่ เอามาเบิ่ง ในสแลน สแลนนี่ก็ เป็นผักคะน้านะครับ คลุมไว้พรางแสงนะครับ ผักคะน้า ผักคะน้ากับอันสลัด ผักกาด ผักกาดหอมนะครับ อันนี้เป็นพืชระยะสั้นนะครับ นี่พืชระยะสั้น ส่วนตรงนี้ก็สิบักฮุ่งนี่ก็สิเป็นระยะกลางนะครับ มะเขือเทศก็เป็นระยะสั้นนะครับ ปลูกพืชสามระดับนะครับ สี่ระดับพู้นละ <laughs> นี่ ไอ้ เลี่ยดินก็มีนะครับ มัน มันหวานญี่ปุ่นนะครับ ใต้ดินก็มีนะครับ เทิงดินก็มี สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ส่วน ผลไม้นะครับ ผลไม้ก็มี ระหว่างผลไม้ ระหว่างผลไม้นี่ก็สิเป็นผักนะครับ อันนี้เราได้ลองผลไม้เนาะ พวกผลไม้บักสีดา บักม่วง บักหยังก็ว่าไปนะครับ หลายอย่างอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ผัก ระหว่าง ระหว่างร่อง ผลไม้ก็สิเป็นผักนะครับ พวกผักสวนครัว พวกเถานะครับ พืชเถาก็จะมี บกบวบ บกบวบ บักทั่วนะครับ นี่บกบวบ บวบหอม บวบหอมนะครับ บวบหอมแล้วก็ อย่าง บกทั่วนะครับ บกทั่วม่วงนะครับ นี่กินเหลือครับ บ่ได้ขายนะครับ ไปถ้าเป็นเม็ดพันธุ์ เก็บเม็ดพันธุ์ปลูกต่อนะครับ ถั่วสีม่วง หวานนะครับ หวานดี บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ นี่ครับ เอามากินได้นะครับ อืม หวานดีครับ อืม มันเป็นแนวใหม่จริง <laughs> บวบครับ นี่ก็เป็น ผักสวนครัวนะครับ พืชระยะสั้น กับต้นแค่ ต้นแค่ก็ ระยะยาวอยู่ดอก ต้นแค่ แค่แดงแค่ขาว ส่วน ยาวที่สุดนะครับ ระยะยาวที่สุด เป็นบำนาญนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ นอกบังนะ ต้นยางนานะครับ ยางนา ระวังรองยางนา ยางนาเป็นพริก อืม ปลูกพริกไว้ สองฝั่งนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่เฮ็ดผู้เดียว มีผู้ใดมาซอยเลย มีรถไถหน่อยคันหนึ่งเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ส่วนโซนนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับ เป็นหญ้า มีแต่หญ้า มาช่วงนี้ก็เป็น ลงดอกดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรือง เป็น ไอ้ดอกไม้ไว้ถ้า เป็น รายได้เข้ามา จุนเจือครอบครัวนะครับ ปลูกไว้ถ้า ผู้ใดต้องการนะครับ ดอกดาวเรือง ไว้ถ้าห้อยพวงมาลัย ระหว่างเขต ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป่ามันนะครับ ป่ามันพ่อเฒ่า ส่วนหม้องนี้ก็ มันก็ปลูก ต้นเขตแดนนี่ครับเป็นปลูกกัน ไอ้ ต้นยางนาไว้เบิดเลยครับ ยาว อ้อมไว้เป็นรั้วนะครับ ใหญ่ขึ้นมาเป็นรั้วบ่ต้องฝัง บ่ต้องหาเสาปูนมาฝังนะครับ เอา ต้นยางนานี่ล่ะเป็นรั้วเลย บ่ใส่ บ่ใส่สารเคมี ใส่หยังครับติ ผมใส่ปุ๋ยหมักครับ บ่ใส่เคมีเลย ใส่ปุ๋ยหมักเฮ็ดเองนะครับ อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดห่อนะครับ เห็นบ่ บ่มีเคมีมันมีแมงมาเจาะนะครับ จนได้เอาตะแลนคลุมไว้ก็ อัน อิหยังก็เขาเอิ้น รักษาได้ระดับหนึ่งนะครับ คุมแมงได้ระดับหนึ่ง เฟียง เฟียงนี่อัดไว้ถ้าคลุมแปลงผักนะครับ ให้พ่อเฒ่าอัดไว้ให้ บ่ทันจ่ายเงินเพิ่นดอก นี่ก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่เฮ็ดเองครับ จากใบอ้อย มีใบอ้อย มีพืชสด มี แกลบเผา นะครับ พอใช้ได้ครับ มันเย็นแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสวน ส่ำนี้นะครับเนาะ จั่ง มาคอยอัปเดตต่อไปอีกรอบหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ